ไร้งานจ้าง ห้า ปีแต่เมียและลูกต้องอยู่ต้องกิน บ้านเช่าหลังเก่า เต่า เชิญยิ้มไม่ท้อรับจ้างเย็บผ้าขายไก่ทอดส่งลูกจบนักบิน ในยุคหนึ่ง ชื่อของ เต่า เชิญยิ้มถือเป็นชื่อที่คนในแวดวงตลกรู้จักกันดี แต่เมื่อวันเวลาเปลี่ยนไป ชื่อของเต่าก็หายไปกับกาลเวลา ซึ่งรายการดังก็ได้ไปพบเจอกับ เต่า เชิญยิ้มเมื่อหลายปีก่อน และชีวิตที่ยิ้มได้ แม้ในวันที่ไม่ได้ออกโทรทัศน์ เต่า เชิญยิ้มเผยว่า เมื่อ สาม ปีที่แล้วตนยังทำงานประจำที่ เอ็กแซก แต่เมื่อมีการเปลี่ยนแปลงทำให้ตนหายจากหน้าจอโทรทัศน์ไปนาน ซึ่งตนก็ยอมรับว่าเหงา แต่ที่ตนมีภรรยาที่ดีเขาทำงานรับจ้างเย็บผ้า และทำงานขายไก่ทอด ข้าวขาหมู ลาบ น้ำตก ขนมหวาน โจ๊ก โดยที่เปิดขายหน้าบ้านให้ลูกค้าสั่งทางไลน์ ซึ่งตนก็เป็นคนไปส่งตอนนั้นแจ็คเชิญยิ้มเขามาสัมภาษณ์ตอนนั้นผมเพิ่งย้ายบ้านมาใหม่ๆ จัดของจัดอะไรไม่เรียบร้อย ผมก็แต่งตัวเซอร์ๆนอนเตียงทหาร ภาพมันก็หลุดออกไป แต่ก็มีบ้านนะ ผมก็จัดฉากขำๆ คนอื่นไม่ขำด้วย ทีนี้ก็เลยเป็นตลกตกอับ เต่า เชิญยิ้ม แต่หลังจากวันนั้นงานเข้าเพียบเลย คนรอบตัวเขารู้ว่าเราเป็นยังไง รู้ครับ คนแถวบ้านจะรู้ว่าก็ไม่ได้ลำบากอะไรเมื่อถามว่าเต่าใจหายหรือเปล่าที่ตอนนี้ไม่มีงาน เจ้าตัวเผยว่าตนยอมรับว่าใจหาย เคยคิดอยากจะบวช แต่ก็คิดว่าแล้วใครจะอยู่กับลูก ตอนนั้นเราคิดว่าลูกคนเล็กยังเรียนไม่จบเลย ใครจะส่งเสียลูก แต่เมื่อลูกเรียนจบแล้ว แฟนเองก็มีงานแล้ว เราเองก็ไม่เครียด ถามว่าน้อยใจไหมที่ไม่มีงาน ตนเองไม่น้อยใจ ถ้าเก่งจริงเขาก็เรียกล้านเปอร์เซ็นต์ เราไม่อยากหาย แต่ถ้าหายไปก็ไม่รู้จะทำอย่างไรเหมือนกัน พอหมดกับซิทคอมยุบก็ไม่ได้เห็นหน้าบนจอ มีรับเชิญแต่น้อยมาก คนก็เลยคิดว่าตกอับ เมื่อก่อนก็รับเชิญไปช่องนั้นช่องนี้ เดี๋ยวนี้ตลกรุ่นใหม่เยอะ ทีนี้เขาก็มองว่าเราหาย ผมไม่ออกทีวีเลยช่วงหลัง เวลาที่เราไม่ออกทีวีเราทำอะไร เขาก็ขายของทุกอย่าง ก็ขายรถมือสองอยู่แล้ว ขายมา ยี่สิบ กว่าปีแล้ว จะมีช่วงที่เครียดหนัก ก็คือกลัวส่งลูกเรียนไม่จบ พอลูกสอบติดการบินใช้เงินเยอะ ต้องช่วยกันสองคนกับภรรยา และน้องสาวของภรรยาก็ช่วยด้วย ขายของกิน กาแฟสดบ้าง ไก่ทอดบ้าง ขายลาบ ขายโจ๊กบ้าง พยายามขายอะไรที่มันจะขายได้ง่ายๆ อย่างไรก็ตามทุกวันนี้ เต่า เชิญยิ้มบอกว่ายังคงรับงานแสดงตลกหากมีผู้ว่าจ้าง รวมถึงรับตัดผม ช่วยภรรยาขายไก่ทอดควบคู่กัน ซึ่งตอนนี้ลูกชายคนโตเรียนจบแล้ว จึงเป็นอีกแรงสำคัญในการแบ่งเบาภาระให้กับครอบครัว ส่วนความรักกับภรรยารักกันมา สามสิบ ปีแล้ว ซึ่งเราก็แอบชอบเขามาก่อนหน้านี้ตั้งแต่เขาเรียนม สาม บ้านตรงข้ามกันเลย ที่มองเขาเป็นคนขยันช่วยพ่อแม่ทำงาน น้ำหยดลงหินทุกวัน หินมันยังกร่อน ก็คือคุยกันทุกวัน ทีนี้ผมทำงานด้วยมีรถ ให้เขาเห็นว่าเราขยันทำมาหากิน คือผมชวนไปกินข้าวทุกวันประมาณสี่โมงเย็น ก็สนิทกันทั้งบ้าน ก็ขอพ่อเขาสี่โมงเย็นไปห้าโมงเย็นกลับ กินมาเป็นปี แต่ไม่ได้กินทุกวันนะ แล้ววันนั้นอยู่ๆคบกันไปพอเขาท้อง เราก็โทรไปบอกแม่เขาว่าเดี๋ยวไปขอขมา แล้วจากนั้นก็อยู่ด้วยกันเลย